โอ้ยโอ้ยอ่ะอัดคลิปแล้ว วันนี้เราจะมา
ถือเกม
เล่น Free Fire
เล่นไม่บัวเลย ขอเล่นเล่นให้
ไม่เป็นไร เล่นเองเดี๋ยวเน็ตกันเดี๋ยวเองไม่ขีดกับโทรศัพท์เรา
ชินอีกรอบ
เองเห็นได้ดูไง
เราเคยเล่นโทรศัพท์เก่าๆไม่เป็นไร
เอาจริงนะ เราต้องให้มันจะไม่เกิน10 นาทีอ่ะ
เราต้องเสียงดังโอ้โห
อันหนึ่งเอาจริงนะเอง
จะบอกมันเป็นใครอะ
นี่เขาบอกได้หน่อยดิ
แต่
ก็คือ ถ้ามันเกิน10 นาทีมันจะลงมันจะไม่ลงคลิปให้อะดิ
มันต้องจับเวลา
แล้วเขาบอกมันก็มีขึ้นอยู่เขาบอกก็บอกอยู่ว่าถ้ามัน ไม่เกินมันเกินไม่เกิน10 นาทีอะไม่ได้
มันต้องเล่นอะ
เอาหมดจัดนี่สิ คะแนนความดีต่ำเกินไปไม่สามารถเล่นโหมดฟรีได้
อ๋อแล้วคือเกี่ยว
เกี่ยวกับการแบนแจ้งเตือนเกี่ยวกับการแบน
โดนแบนไง
ประวัติคะแนน
คะแนนไหนไม่ถึง
แล้วจะได้ยังไงถึงจะได้คะแนนเพิ่ม
แต่ต้องเล่นอันนี้ เดี๋ยวเล่นสองคนดิ เล่นคนเดียวไม่ได้หรอก
แต่เราจะต้องไม่พูดนะ
เดี๋
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบน
ยวเอ็งดูเดี๋ยวเพิ่ง เล่นไม่รับของก่อนล่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากของหรอกขี้เกียจ
แต่มันมีชุดเสื้อผ้าด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะ
เอ็งไม่ใส่เสื้อผ้าไง
ถ้าชนะตาหนึ่งจะได้กี่คะแนนความดี
อะ
ถ้าเล่นตาหนึ่งจะได้กี่ความดี
ถ้าพี่เอ้ยไม่ต้องเล่นหลายครั้งมากเลยนะ
คะแนนเท่าไหร่อ่ะ
คะแนนแบบ
อู้ได้ครับได้ปืน yes
ต้องเล่นทีละสองครั้ง เล่นทีละสองครั้งจะได้คะแนนทีละหนึ่งแต้มหนึ่งนาทีละหนึ่งแต้ม ไปเร็วมาก ไอเราชอบเล่นบิตคอยแม็ก
โอเค โอเคโอเคตัวจริง
ตอนนั้น เมวอเมวอใต้วอไหม จะปรับปุ่มโทรศัพท์ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นให้
ไม่เป็นไรให้เล่นเราไม่อยาก
แดงใช่เหรอ เราไม่เชื่อขอดูแรงเลยดิ
ไม่เป็นไรขี้เกียจ
ไม่ใช่แดงๆแล้วเนี่ย แดงๆต้องเล่นตรงกว่านี้นะ
อ๋อก็แหลกเราเล่นกาก
แรงแรง
เล่นกาก
เลขสี่ เลขสี่
เล่นก็เลี้ยงมาก่อนเหมือนพี่เองอะ
เลขสี่อะไร
นั้นก่อนแดงๆอ่ะ
ไอ้ม่วง
เออ จะต้องยิงมัน
เราอยู่แดงแดง
ไปครับ
เฮ้ยหมานอนหมานิ่งหมานิ่ง มากี้ระวัง
เหมือนว่าเรา
ชนะ
เพื่อนแบกทั้งนั้นดีกว่า ขอเต้นหน่อยครับขอมีท่าใต้
ไม่ได้แดงๆก็ล่ะ มีแรงแดงไหมล่ะ
ไม่มี
มันมี
แล้วกาก
เนี่ยขอดูแรงหน่อยดิ
ไม่รู้ว่าเราต้องเล่นหลายครั้งมาเราจะเล่นสี่ตานะ โอเคไหม
เต้ต้องเล่นทีละสองครั้งจะได้คะแนน
ถ้าเล่นชนะแล้วก็เดี๋ยวนับเป็นหนึ่งตา
มันจะได้ทีละหนึ่งคะแนน
เชี่ย เจอ
เล่นต้องเล่นสองครั้งได้ทีละหนึ่งคะแนน นี่เป็นเห็นไหม
อุ้ย
วันนี้เราถนัดวันนี้
มัน ยิงทีเดียวอ่ะ
หัวแตกไงโดนหัวตาย
อ๋อว่าก็เกือบบอกว่าโปรแล้ว เพราะเราไม่ค่อยชอบปืนนี้เลยมีหัวทีเดียวมันแตกอ่ะแถเราลงไม่ได้แถเรา
ขอของหน่อย ร้อยป่ะ ไอ้เจ็บปืนวิ่งมันวิ่งช้า ปาปาระเบิดไปสองก้อนเลยปาไปสองก้อนเลย ปาสองก้อนเลยปาไปสองก้อนเลย เพื่อนมันเจ็บมันตายมันตายไหมตายตายตายออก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 อย่าเจ็บปืนวิ่งออกเร็วๆจะตายแล้ว
คือแบบ
นี่พันยา
เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นอยู่มันอยู่ไหน
เข้ามาเข้ามาไปตรงตู้ไทเนอร์ ไปตรงตู้ไทเนอร์สีฟ้าไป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  ไปตรงไทเนอร์สีฟ้าหลบก่อนจะตาย แล้วก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วย
ไปคิวตัวเองก่อน
พันยา
เดี๋ยวตาย
นี่พันยา เอ็งอ้อมหลังไปเอ็งอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง อ้อมหลัง
เรากลัวมันมาโดนมันมา
ใช่ เพื่อนเพื่อนเอ้ย
ไอ้ยิงซ้ำศพแม่งเลยแล้วก็เต้น
เอ้ยท่านั้นน้อยอยู่
อ๋อมันแจกฟรีอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันนานแล้ว ว้าใช้ปืนถนัดนี้ละกันปืนนี้
เอ้ยปืนนี้ดีปืนนี้ดีปืนนี้ดีเดี๋ยวไปเนี่ย ไปเลย
ไม่เราชอบใช้ปืนนี้
ปืนนี้ดีปืนนั้นดีปืนนั้นดี
วันนั้นมันยิงกว่าดิ
โอ้ปืนนั้นดีมันเป็นลูกซองด้วย เราอยู่ตอนแรกเราชอบเล่นมากเลย
เดี๋ยวเล่นกันแบบเดี๋ยวเล่นแค่5 นาทีก็พอละ เอ็งได้ยินเสียงไหมไม่เสียงของรายการเราตอนแล้วเล่นแกเราทีวีดีเฟนส์ ฮาทีวีดีเฟนส์แน่ เห็นไหมเราเลือกปืนให้เพื่อนเพื่อนเล่นแม่งแบบเดียวแม่งยิงเขาจิบตูตาย จริงๆปืนนี้ก็ยิงแรงอะ
ทุกคนเล่นปืน
เชี่ยเน็ตโอ๊ยอะไรขึ้นมาวะ ออกไปสิ เอ้ามันตายตรงไหนวะ งั้นขอเต้นหน่อยละกันครับ
มันตาย เองไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำนะ
แล้วก็ฆ่าอยู่
ฆ่ากี่ตัว
สอง
ไหนไหนดูคิวหน่อยเด้
มันยังไม่บอกนี่
เกมบ้าเลยไม่มีบอกว่า
ไหน
เอ๊ะแป๊บนึง อันนี้ skill
ไอเชื่อยัง
เออเน็ตไม่ค่อยดีด้วย อีใช้ skill ใช้ skill ใช้ skill ใช้ skill
มันได้มันแค่หิวเลือดก็พอดีแล้วมั้ง
มันหิวเลือ อันนี้มันเร็วไป
โอเคครั้งนอกตัดสิน
ซีโนดี5-2
เราจะไม่พูดละถ้าพูดป่วยเดี๋ยวโดนแบนอีก เพราะว่าถ้าเราโดนแบนเราคลิปหาย
ทำไมอ่ะ
มันมีเล่นมันไม่มีรหัสเด่นเลยก็ต้องลบรหัสแล้วก็ลงรหัสใหม่แล้วก็ต้องมาลบไปใช้รหัสใหม่
ไม่ต้องโดดไม่ต้องใช้ต้องโดด เกมใหม่ เพราะถ้าไม่อยากโดนแบนเราอยู่โรงแรม
เออ อุ้ยคนนี้เขาใช้ปืนโหดเลยว่ะ
กูมา กูมากูฉันลงมา
ฮะ
กูฉันมา
ไปข้างหลังข้างหลัง
กูปหนึ่งมา
แตก
โอเคดีดีเท่านั้น ใช้สกิลใช้สกิลใช้สกิล
Skibidi Skibidi ฉันได้ฆ่าสาวคนเลย
คนนี้ หลัง
damage เพื่อนเยอะกว่าเพื่อนน้อยกว่าเพื่อนอีก
เก็บ
แล้วได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ0 1ก็หาเราชนะ
แพ้หรือแพ้ก็ได้คะแนน มันได้เสียหนึ่งอย่าเพิ่งดูคะแนนก่อน
นะคะแนน
ดูคะแนนก่อน
ไหนคะแนนความดีอ่ะดูตรงไหน
อยู่ตรงนี้ เพิ่มเสียหนึ่ง ไปเล่นอีก สามครั้งไป
เราเล่น3 ครั้งถึงจะ95เราจะเล่นหมวดอื่นได้ใช่ไหม
เล่นแบบนี้ได้ ไอ้ดอกแดงไรนะเล่นของดีกว่า
แจ๋วเล่นโหมดที่เราอยากเล่นก็เดี๋ยว
โหมดสี่
ไม่ได้ ช่วย เล่นได้อยู่อันเนี้ย
ได้
หมด
เพราะมันไม่ใช่แรงไง อันนั้นที่เรากดให้ดูนั่นคือแรง
ไม่เป็นไรเขายังเล่นวีโหมด4 4 4 1อยู่ได้
หมาตั้ง
แล้วเมื่อกี้ครูเองเหรอ เมื่อกี้ครูตอนนั้นคือครูเองเหรอ ชื่อว่า สอนอะไร
กูคุยแต่ละพา
สอนอะไร
ฮะ
สอนอะไร
สอนปสองทับเอ้ย
มาถึง
1 ทับ
อ้าว
1 กับ 2
เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงนาฬิกา
บ้าไปแล้วหมดหรอ
ไป เชีย เดี๋ยวจะอัดคลิปประมาณนี้